ว่าไงสุหลอ ว่าไงสุหลอสวัสดีสวยแล้ว สวยค่ะ ครับก่อน ครับดีๆครับดีๆครับ โอ้โหน่ารักมากเลยครับดีๆครับดีๆสวยสวยลูก หิวเหรอ โอ้มามีอยู่นะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ อร่อยไหมครับ อร่อยไหม อร่อยไหมลูก ชอบไหมลูกชอบไหม สวัสดีครับสวัสดีนะครับสวัสดีตอนบ่ายๆครับอากาศก็ ร้อนมากเลยนะครับตอนนี้เราอยู่กับพลายอ๊อดนะครับผมนี่ช่วงบ่ายๆอย่างนี้เราก็ได้ตัดหญ้าให้อ๊อดกินนะครับผมไม่เยอะนะแต่ก็นิดนึงเพราะว่าหญ้าแถวนี้ก็นี่ฮะดูสภาพหญ้าดิครับ คือไม่ยาวครับสั้นมากเลยเพราะเราตัดบ่อยมากนะครับนี่ฮะ เก็บมีดไว้ก่อนนะครับ นี่ไปหาพลายอ๊อดหน่อยนะฮะ นี่นะครับพลายอ๊อดนะครับผม อ๊อดสวัสดี FC ครับก่อนเร็วครับก่อนเร็วครับก่อน ครับก่อนลูก บนสูงกว้างบนกว้าง กว้างไม่ได้นะเพราะว่ามีหญ้านะโอเคนะนี่พลายอ๊อดนะครับผมวันนี้ก็จะไปหาแม่แป้นเราด้วยนะครับผมวันนี้เราตัดหญ้าให้พลายอ๊อดเรียบร้อยแล้วนะครับผม แป้นเราเนี่ยคง เดี๋ยวเราตัดต้นกล้วยให้แล้วกันนะครับผมตัดหญ้าไม่ค่อยไหวแล้ว อ่ะอ๊อดเลย นี่ฮะ นี่นะพลายอ๊อดนะครับผม นี่เราก็มีน้ำให้เขาได้เล่นนะนี่ เปิดน้ำที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ น้ำยังไม่เต็มนะครับ น้ำเพิ่งไหลนะครับผม อากาศร้อนมากนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับพลายอ๊อดของเรานะครับผมสบายดีนะครับอากาศร้อนๆอย่างนี้นะครับก็ไม่ได้เข้าป่านะครับผม เราก็ได้ตรวจโควิดก็ได้ผ่านมาตรฐานแล้วนะครับผมคือ เป็นลบนะครับ ตรวจ2 ครั้ง 3 ครั้งแล้วนะครับเป็นลบนะฮะก็ หายห่วงได้นะครับผม ไม่มีอาการเจ็บคอไออะไรสักอย่างนะครับก็ปกติดีนะครับผมนี่นะฮะ แข็งแรงครับเพื่อต้องดูแล อ๊อดกับแม่แป้นเราด้วยนะครับผมถ้าเป็นอะไรขึ้นมานี่ก็โอ้โหนะครับ ก็จะไม่มีใครดูแลแล้วนะครับผม ก็ พยายามไม่เป็นอะไรนะครับผมพยายามห่างจาก เพื่อนๆนะครับ ใส่แม็กตลอดนะครับผมตอนนี้ไม่มีเพื่อนเราก็ถอดแม็กได้นะครับผม นี่นะฮะ พลายอ๊อดของเรานะครับมาดูเต็มๆหน่อยนะความหล่อของเขาหน่อยนะครับนี่นะครับผมพลายอ๊อดของเรานะครับวันนี้ก็มาอยู่ใต้ต้นไม้นี่นะครับผม นี่นะ ต้นไม้แบบนี้นะครับมาอยู่นี้ทั้งวันเลยนะครับวันนี้ก็ มาเล่นน้ำเองได้นะครับก็จะมีน้ำแท่งน้ำให้เขาได้เล่นนะครับผมเปิดน้ำให้ตลอดเลยนะครับ ก็หายห่วงได้นะครับโอเคนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราจะไปหา แม่แป้นเราด้วยนะฮะไปหาคุณศึกหน่อยนะ นี่ครับบรรยากาศที่ปางเรานะครับโอ้นะครับถือว่าอากาศร้อนอยู่นะครับผมแต่ก็ยังดีนะครับมีลมมีต้นไม้บังนะครับบรรยากาศดีมากเลยนะครับผม นั่นไงคุณศึกนะครับผม โอเคไปหาคุณศึกหน่อยนะพี่บานเราก็กลับไปแล้วนะครับผม บานแล้วได้ผูกตรงนี้นะครับตัดหญ้าให้เขากินแล้วนะครับผม สุดหล่อของเรานะครับผม นี่นะ ขุนศึกขุนศึก ขุนศึก ครับก่อนลูกครับก่อน ครับก่อนเร็วครับดีๆสวยๆครับ ดีๆครับดี ครับก่อน ครับก่อนลูก ครับก่อนโอ้โหนะครับเขียวอยู่นะ เดี๋ยวเราเอาอ้อยให้เขาหน่อยนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะคุณนะ แป๊บนึงลูกแป๊บนึง นะไอออสอยู่ด้านล่างนะครับผมนี่ อากาศร้อนมากเลยนะครับผม ว่าไงคุณ ว่าไงสุหลอ สุหลอครับผม สุหลอว่าไง ว่าไงสุหลอ ว่าไงสุหลอสวัสดีสวยแล้ว สวยค่ะ ครับก่อน ครับดีๆครับดีๆครับ โอ้โหน่ารักมากเลยครับดีๆครับดีๆสวยสวยลูก โอ้โหน่ารักมากเลยคุณนะบนอ้าปากลูก อ้าปากเร็วนี่น้ำอ้อยนะ นี่งาหักนะครับผมฝั่งนี้ก็โอ้โหเล่นโซ่เก่งนะครับ นะคุณ บน <laughs> นะบนคุณเลยนี่ เอาอีกอันนึงลูกนี่ขอบคุณครับพ่อยังขอบคุณครับหน่อยเร็วขอบคุณครับดีๆ ครับก่อนขอบคุณครับยัง ขอบคุณครับลูก ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับโอ้น่ารักนะครับผม ก็เป็นลูกของบานนะครับพ่อบานนะครับผม ยังหนุ่มยังแน่นเลยหล่อมากนะครับผม เป็นลูกแม่วันเพ็ญนะครับตอนนี้อายุ4 ขวบกว่าแล้วนะครับผม หล่อเหลามากครับนิสัยดีครับผม สุขภาพนี่ก็ แข็งแรงดีนะครับอ้วนท้วมนะครับผม <laughs> เนี่ยคุณศึกเรานะครับผม วันนี้เราพามาเจอคุณศึกเรานะครับผมสุดหล่อนะ FC ถ้าอยู่คงคิดถึงนะครับขอบคุณครับยังเอ้าครับยัง ครับเร็วครับเสียง ครับกันลูก โอ้โหน่ารักครับดีสวยครับก่อน โอ้โหน่ารักหมดแล้วลูกหมดแล้วนะ โอเคนะครับวันนี้เราก็มาเจอคุณศึกเรานะครับก็สบายดีนะครับ บานก็สบายดีนะครับ คุณบานก็สบายดีนะครับคุณบานก็เพิ่งกลับไปเมื่อกี้นะครับ ก็ ไม่ได้อยู่ใกล้ชิดกันนะครับช่วงนี้นะเพราะว่าเราก็เพิ่งหาย กักตัวมานะครับผมนี่นะ นี่สุดหล่อของเรานะครับกินหญ้าอยู่นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวจะพาไปหาแม่แป้นของเราด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราจะต้องไปตัดต้นกล้วยให้แป้นเรากินด้วยนะครับ เราตัดหญ้าให้พายออสนะแต่ แม่แป้นเรานี้คงจะตัด ต้นกล้วยจะง่ายกว่าเหนื่อยครับ โอเคไปกันเลยนะครับ โอเคครับตอนนี้เราก็มาอยู่กับแม่แป้นเราแล้วนะครับแม่แป้นเรานี่นะ ว่าไงแป้นว่าไงลูก แป้นจ๋า สบายดีไหมลูกสบายดีไหม สบายดีเหรอคะ โอ้โหนะครับสบายดีนะครับก็เพิ่งอาบน้ำไปเมื่อกี้ประมาณ ชั่วโมงกว่านะครับตอนนี้เราก็ ยังไม่อาบน้ำนะครับเดี๋ยวเราจะหาของกินดีกว่านะครับเพราะว่า โยนหญ้าก็หมดแล้วนะครับผมตอนนี้นะครับ หิวไหมลูกหิวยัง หิวอะไรลูกหิวหญ้ายัง อยากกินอะไรลูกอยากกินอะไรเหรอ โอ้เดี๋ยวเอาน้ำอ้อยให้เขาก่อนนะครับผมมีน้ำอ้อยนะครับเดี๋ยวเราคงจะตัดต้นกล้วยนะครับเห็นไหมต้นกล้วยข้างบนนู้นนะครับ สักต้นหนึ่งนะครับผม เอาเป็นขนมขบเคี้ยวแล้วกันขอบคุณค่ายังค่าสวย ค่าสวยลูกคุณค่าที่สวยลูก โอ้โหอ้าปากเร็วเก่งมากนะครับผมแป้นเก่งมากเลยลูกนะ โอ้โหน่ารักมากเลยลูก จ้ะบน โอ้โหนะ ดูดีครับน่ารักขนาดไหนนะครับแม่แป้นเราก็น่ารักนะครับอากาศร้อนๆอย่างนี้นะครับ ก็อยู่ในโรงนะครับผมตอนนี้เรามีโรงให้น้องอยู่นะครับจะอยู่ตรงนี้ตลอดนะครับผม เนาะแป้นเนาะไม่เข้าป่าแล้วเนาะเนาะ นะ ไม่อยากให้เข้าป่าแล้วเหรอเนาะ อากาศร้อนนะครับอ่ะวันนี้เราก็ไม่ได้เข้าป่าอะไรเป็นเดือนกว่าแล้วนะครับผมนี่นะครับ อ่ะสวัสดีสวยแล้วขอบคุณค่ะ ค่ะยังลูก หิวค่ะ หิวเหรอ โอ้มามีอยู่นะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ น้ำอ้อยนะครับบนนะบน อร่อยไหมคะ อร่อยนะครับผม กินเข้าไปอร่อยไหม ชอบไหมลูกชอบไหม ชอบเหรอคะหนูชอบเนาะแป้น ค่ะเดี๋ยวเอารางวัลให้อีกนะครับผมโอเคเดี๋ยวนี้เรามีเลตตาซอยให้นะครับ โอเคนะครับต่อไปเราก็จะมี นี่แหละ เลตตาซอยนะครับผมโอเคขึ้นด้านบนหน่อยแป้นขึ้นบนนี้มาเดี๋ยว ขึ้นมานี้ก่อนลูก นี่นะครับหิวยังกินนมไหมกินนมไหมลูก โอ้ไม่ต้องพูดถึงนะครับโอเคนะแป๊บนึงนะ ผมจะแกะให้นะครับผมนี่ อากาศร้อนมากนะครับ อร่อยไหมครับ อร่อยไหม อร่อยไหมลูก ชอบไหมลูกชอบไหม โอ้โหชอบกินเลตาซอยเหรอโอ้โห เหลืออีกกล่องนะกล่องสุดท้ายแล้วกันนะ นี่นะครับผมก็มี2กล่องนะวันนี้จะให้น้องเขากินนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะไปตัดต้นกล้วยให้น้องเขาด้วยนะครับผม อ่ะแป้นบนไหนลูก บนหน่อยค่ะ บนจ้าคนสวย บอกนี่ดิ เดี๋ยวก็อ้าปากวันดิ โอ้โห หมดแล้วนะแป้น อร่อยไหมจ๊ะคนสวย อร่อยไหมคะ โอ้โห ดีใจไหมได้กินนะดีใจไหม โอ้ดีใจเหรอ โอ้ดีใจใหญ่เลยนะครับผมได้กินนะ โอเคนะแล้วเราก็เดี๋ยวตัดต้นกล้วยให้กินนะลูกนะ กินต้นกล้วยไหม ต้นกล้วยเนาะตัดง่ายกว่านะครับถ้าหญ้านี่ก็จะ ตัดยากหน่อยต้นกล้วยคือตัดครั้งเดียวคือได้เป็นต้นเลยนะครับหญ้าก็มีไม่สูงนะครับนี่นะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปตัดข้างบนนู่นนะครับผม โอเคนะครับก็ เราจะไปตัดต้นกล้วยแล้วกันนะฮะโอเค ไปกันเลยนะครับ นี่ครับตอนนี้เราก็ได้ตัดต้นกล้วยมาแล้วนะครับผม นี่นะต้นกล้วยก็มีกล้วยอยู่นะครับ นี่ เฮ้ยหายไปไหนหมดอ่ะ นี่ครับ น่าจะ ตกต้นที่เราดึงนะ เราไปตัดข้างบนนู้นนะครับผมผ่านประมาณ10 นาทีนะครับผม โอเคเราไปให้แป้นกินนะครับผมว่า อันนี้จะเป็นอาหารช่วงบ่ายๆนะครับช่วงเช้าจะได้กินหญ้านะครับ ช่วงตอนบ่ายๆอย่างนี้ก็ หญ้าไม่มีนะครับทุกวันนี้เราก็ต้องตัดหญ้าให้เขานะตัดหญ้าเสริมให้เขาทุกวันนะครับผมเพราะว่า หญ้าที่ปางเราไม่เพียงพอนะครับในการกินของ แม่แป้นของเรานะครับและออสนะฮะทุกวันนี้เราตัดนะครับ ตัดให้สองพี่น้องนะครับได้กินแต่ก็แยกกันกินนะ แป้นเรากินช้าไม่ทันออสนะฮะเนาะแป้นหิวยังลูกหิวยัง หิวแล้วเหรอคะ อ่ะกินต้นกล้วยนะวันนี้นะ จ้าโอเคนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาป้อน มาตัดต้นกล้วยเป็นท่อนเป็นท่อนให้น้องได้กินดีกว่านะครับน้องก็ดีใจนะครับเพราะว่าอากาศร้อนอย่างนี้นะครับต้นกล้วยนี่ก็ถือว่าดีมากนะครับเหมือนคนเรานะครับอากาศร้อนก็ได้กิน ไอศครีมครับไอติมนะครับผม ช้างก็เช่นกันนะครับต้นกล้วยก็ หวานนะครับหน้านี้จะหวานมากเพราะว่าช้างจะ หิวน้ำมากๆเลยนะครับผมก็จะกระหายการกินต้นกล้วยก็กระหายน้ำได้บ้างนะครับผมโอเคนะครับแล้วเราจะ ตัดต้นกล้วยไปเท่นเล็กๆนะครับให้แป้นเรากินนะครับผมโอเคไปกันเลยครับ โอเคแป้นหิวยังลูกหิวยังจ๊ะ หิวแล้วเหรอฮะ วันนี้กินต้นกล้วยไปก่อนนะลูกนะ นะ จ้านะออสได้กินหญ้าส่วนแป้นเราได้กินต้นกล้วยนะครับผม โอ้โหนะ เอากล้วยไม่สุกนะเอาไปก่อน เอาลูกก่อนกันหนึ่ง นะ อร่อยไหมคะคุณสวย นะ อ๋ออร่อยเหรอคะได้เลยลูก จัดให้ลูกเอ้ย ทุกวันนี้ก็ เหนื่อยตัดหญ้านะครับผมแต่ก็ดีใจนะ อย่างน้อยน้องเราก็ไม่ให้น้องเขาอดกิน โอเค นี่นะ กินหมดนะครับใบก็กินนะครับ ถ้าน้องหิวน้องก็จะกินเองนะครับผม อันนี้ต้นกล้วยที่มันเน่านะฮะเราก็จะปอกออกนะฮะ อันนี้ทิ้ง เป็นปุ๋ย นี่ฮะก็แค่นี้ก็สะอาดแล้วนะครับนี่ โอ้ยอากาศร้อนมากเลยครับผม อากาศร้อนนะครับ ร้อนทุกที่เลยนะครับที่ปางเราก็ร้อนนะครับผม ไงอร่อยไหมลูกอร่อยไหมแป้น ชอบไหมลูกนะชอบไหมคะ ชอบนะ นะออสไม่ได้กินออสกินแต่หญ้านะลูก จ้า พรุ่งนี้ก็ตัดให้ออสด้วยวันนี้ตัดให้แป้นก่อน พรุ่งนี้แป้นเราจะได้กินหญ้านะครับผม ส่วนออสเราจะได้กินต้นกล้วยนะครับสลับกันนะ ตัดหญ้าทุกวันนี้ก็เหนื่อยนะครับ หญ้านี่ตัดลำบากคือเป็นหญ้าที่ออกในตามธรรมชาตินะครับ คือจะ สั้นบ้างยาวบ้างอย่างนี้นะครับจะคันมาก หญ้านี่คัน ต้องอาบน้ำอีก 4-5 รอบนะฮะ เดี๋ยวเราจะรีบๆหน่อยนะฮะ เพื่อไม่เสียเวลา โอเคนี่ฮะ การตัดท่อนเล็กๆนะครับ ก็ง่ายในการเวลาช้างอึนะครับ ก็จะ อึสะดวกนะครับ กินง่ายด้วยนะครับ ถ้ายาวๆนะครับ ช้างเวลาช้างอึก็จะเป็นเส้นยาวๆ คือช้างจะ เคี้ยวไม่ละเอียดนะครับ คือจะตัดเยื่อใยของต้นกล้วยไม่ได้นะครับ เวลาอึเขาจะอึยาวมากนะครับ ผมถ้าเราไม่ตัดแบบนี้นะถ้าเราตัดแบบนี้ก็จะอึเป็นก้อนนะครับ ผม จะไม่อึจะไม่ติดกัน โอ้ยมันดูดครับมีดดูด โอ้โหไม่ขาดนะครับ ไม่ขาดเลยอ่ะ กล้วยเหนียวมากเลยนะ เหนียวไม่เหนียว มีดเราไม่คมหรือเปล่า โอเคนะ เรียบร้อย โอ้เหนื่อยลูก นะกินให้อร่อยนะลูกนะแป้ง จ้าขอบคุณด้วยนะขอบคุณจ้า อร่อยนะลูกนะ จ้าให้อร่อยนะลูก นะ อยู่ในร่มนี่แหละอยู่ในต้นไม้เอาต้นในโรงนี่แหละนะ ไม่ต้องไปตากแดดนะ นะ นะลูก จ้าโอเคโอ้เดี๋ยวนะฮะเรามีแตงโมหนึ่งลูกแล้วกันนะเดี๋ยวให้แป้งลงด้วยนะโอเคไปกันเลยนะ นี่นะครับผม แตงโมนะครับลูกใหญ่ๆเลยนะฮะ โอเคเราไม่ปอกแล้วกันนะเราจะให้เป็นลูกใหญ่ๆไปเลยนะครับให้น้องอาปากดูดิว่าจะกินทีเดียวได้หมดหรือเปล่าครับโอเคไปกันเลยครับ อ้าว กินต้นกล้วยก็ยังไม่หมดนะครับแต่เราก็ ไม่ให้เสียเวลานะครับเราจะมีต้น แตงโมฮะหนึ่งลูกเองนะครับ หวัสดีจ้ากินไหมแตงโมไหมลูกกินไหม น้องแป้นกินเหรอคะ อ้าปากเลยอ้าปากบนสูง เอากว้างเอากว้างลูก เอากว้าง บนสูงบน บนสูง ดูกันกินหน่อยบนบนดิ บน โอ้โหนะ กินได้สบายมากเลยนะครับผม โหนะ หมดแล้วเหรอลูก อ้าปากแล้วบน อ้าปากดูหน่อย อ้ากว้างหน่อยลูก เอ้า หมดแล้วนะครับผม เห็นไหมครับว่าช้างกินเป็นลูกก็ได้นะครับ เพราะว่าแตงโมจะนุ่มนะครับ เวลาช้างแค่เคี้ยวนะครับ แตงโมก็แตกละเอียดแล้วนะครับผม โอ้โห ลูกใหญ่ๆ นี่แบบคำเดียวก็ยังได้เลยนะ อ่ะ ขอบคุณนะ ขอบคุณจ้า ขอบคุณจ้าเร็ว ขอบคุณค่ากันลูก ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพ่อด้วยนะคะ คนสวย โอ้ โอเคนะครับผม เราก็จะป้อนน้ำอ้อยอีกอันนึงนะครับผม นี่นะครับ อ่ะ ครับ บายบาย FC ลูก บายบายค่ะ บายบายจ้า บายบายจ้าคนสวย บายบาย FC นะลูก บายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แป้นเราก็ยังกินนะครับผมนี่นะ โอ้โหนะฮะ กินเก่งมากเลย เร็วดิ นี่เราตัดให้กินง่ายนะครับ เห็นไหมครับ พอดีคำเลยนะครับผม นี่นะครับ เขาจะกินครึ่งหนึ่งแล้วก็จะกินอีกนะครับผม ก็ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ โอเคครับ บ๊ายบายนะครับผม นะ แป้นบน อ้าปากลูก อ้าปากจ้า อ้าปากบน อ่ะ บ๊ายบาย FC นะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายจ้าคนสวย บ๊ายบาย บ๊ายบายยัง <laughs> บ๊ายบายนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ สวัสดีนะครับ บ๊ายบายครับ